การพูดที่พระพุทธเจ้าแนะว่าควรพูดกันยังไงอย่างนี้นะคะพระอาจารย์
ถ้อยคำห้าประการ อันวิญญูชนผู้รู้ติเตียนไม่ได้ คือพูดควรแก่กาล ดูกาละ พระเจ้าจะยกกาละมาอันดับแรกเกือบทุกการพูดเลย พูดควรแก่กาล พูดตามเป็นจริง พูดอ่อนหวาน พูดประกอบด้วยประโยชน์ พูดด้วยเมตตา ใครทำคำพูดได้ห้าอย่างนี้ จะไม่มีผู้รู้ใดๆในโลกติเตียนคำพูดของเธอได้ ดูกาละ ความเหมาะสม โยมพูดเรื่องจริงเรื่องแท้ก็ตามแต่กาละไม่เหมาะสม ไม่ได้เลย และต้องพูดตามเป็นจริง พูดอ่อนหวาน โยมพูดเรื่องจริงดีทุกอย่างเลยแต่ไม่อ่อนหวาน ก็ถูกตำหนิเหมือนกัน คำพูดต้องประกอบด้วยประโยชน์ และพูดด้วยเมตตา วาจาห้าประการที่วิญญูชนในโลกจะติเตียนเธอไม่ได้ ไม่รู้จะติเตียนคำพูดเขายังไง องค์ประกอบของการพูดที่ดี มีองค์ประกอบของการเป็นทูตอีกนะ คนจะไปเจรจาค้าขายเป็นทูตเนี่ยจะต้องทำยังไง พระเจ้าบอกว่า ต้อง รับฟังผู้อื่น ต้องรู้จักรับฟัง แล้วก็ทำให้เขาฟังเราด้วย กำหนดจิตฟัง แล้วก็ต้องรู้เนื้อความที่ เขาพูดด้วย รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ โยมจะไปเจรจาต้องรู้ประโยชน์คืออะไรไม่ประโยชน์คืออะไร และข้อสุดท้ายนี่พระเจ้าบอกอย่าชวนทะเลาะ ถ้าโยมไปเป็นทูตไปเจรจาค้าขายชวนทะเลาะนี่จบเลย กำหนดจิตฟังให้ดีแล้วทรงจำให้ได้ว่าเขาพูดอะไร แล้วก็ทำให้เขารู้เนื้อความที่เราพูด และต้องรู้เนื้อความที่เขาพูด เขาพูดอะไรมาต้องเข้าใจนะ และต้องเข้าใจด้วยว่าเขาเข้าใจที่เราพูดไป เวลาคนบางคนเนี่ยสักแต่ว่าพูดไปเฉยๆไม่ได้รู้เลยคนฟังนี่เข้าใจเราหรือเปล่า เป็นเรื่องของสติสัมปชัญญะทั้งสิ้น โยมไปเป็นเซลล์เนี่ยก็จะพูดพูดพูด น่าเบื่อไหมบางคนรำคาญมากเซลล์มันพูดมากเหลือเกินแต่ถ้าโยมพูดพอดี เซลล์คนนี้น่ารัก เห็นไหม เรื่องการเจรจาการเป็นทูตค้าขายอะไรพระเจ้าบอกหมดเลย และบอกหลักเศรษฐกิจง่ายๆบรรทัดเดียวแค่นั้น เศรษฐกิจพอเพียงเลย และไม่มีทางที่ความล้มเหลวจะเกิดขึ้นพระเจ้าบอกว่า อย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับ ให้รายรับท่วมรายจ่ายเข้าไว้ ใช้ได้ทั้งคนจนคนรวยใช้ได้หมด ถ้าโยมรวยแต่รายจ่ายโยมท่วมรายรับจนเหมือนกัน นี่ แต่ถ้าเรามีน้อย แต่เราคุมรายจ่ายไม่ให้ท่วมรายรับ เราก็ไม่มีหนี้ พระเจ้าบอกการกู้หนี้เป็นทุกข์ของคนในโลก บุคคลเมื่อกู้หนี้แล้วย่อมถูกทวง การถูกทวงหนี้ก็เป็นทุกข์ของคนในโลก เมื่อไม่ใช้ย่อมถูกติดตามการถูกติดตามก็เป็นทุกข์ของคนในโลก โอ้โหบอกกระบวนการหมดเลยจนกระทั่งถูกจับกุมนะ ส่วนการกู้หนี้ในอริยวินัยในธรรมวินัยคืออะไร คือการประพฤติอกุศล กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตทำเข้าไปแล้วชื่อว่าคนนั้นกู้หนี้แล้วจะไปอยู่ในท้องถ้ำชะเงื้อมผา สิ่งเหล่านี้จะติดตามเข้าไป โยมไปนั่งสมาธิในถ้ำเงียบๆเอานะเรื่องอกุศลมันจะมาในใจ นั่นน่ะถูกทวงหนี้พระเจ้าบอกมันถูกทวงหนี้แล้ว นะ เพราะนั้น กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต รีบทิ้งอย่างเดียวเลย เพราะคนที่ซวยก็คือเรา นะ เพราะว่าขณะนั้นจิตไปเกาะอารมณ์ที่เป็นอกุศล อัตภาพของเราถ้าตายขณะนั้นพลาดเลย และถ้าเราคิดเรื่องนี้บ่อยทำมากทำบ่อยทำนานเกิดเป็น อนุสัยความเคยชิน ดังนั้นเมื่อเวลาตายมันจะจิตมันจะไปคิดเรื่องอะไรก็คิดเรื่องที่ตนเองเคยชิน เอาแค่โยมนั่งสมาธิแค่3 นาที นั่งรู้ลมหายใจ ใครเคยคิดอกุศลมากมันก็จะหลุดจากลมไปคิดอกุศล มันไม่ค่อยรอดใน3 นาทีนี้โยมนับเลยอกุศลกี่เรื่อง และกุศลกี่เรื่อง เนี่ย แล้วก็ประเมินได้เลยว่าขณะตายก็คือกันนั่นแหละ นะ มันไม่ค่อยรอดจากนี้เท่าไหร่หรอก พระเจ้าจึงให้พยายามรู้ลมหายใจบ่อยๆลมหายใจเป็นกองกุศลอย่างยิ่ง ยิ่งรู้ลมหายใจเยอะๆเป็นห้วงบุญห้วงกุศลอันยิ่งใหญ่อันนับประมาณไม่ได้ พระเจ้าบอกห้วงบุญของการมาเจริญกายคตาสติเปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทร ไม่สามารถนับได้ว่ากี่อาฬหกะพันอาฬหกะแสนอาฬหกะ แต่นับว่าเป็นกองน้ำอันยิ่งใหญ่ เวลาคนมาเจริญอานาปานสติแล้วพระองค์บอกว่า ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น ดังนั้นถ้าต้องการความเป็นกุศลบุญบารมีไม่ต้องทำอะไรมากอยู่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออก โยมประชุมงานในบริษัทปุ๊บนั่งรู้ลมหายใจกันคนละสัก3 นาที5 นาที เกิดห้วงบุญห้วงกุศลอันยิ่งใหญ่ ไหลรวมลงสู่ใจของทุกคน องค์กรเจริญแน่นอน นะ และเมื่อคนมีธรรมะสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาเห็นกันง่ายๆมันจะคุยกันง่ายคุยกันรู้เรื่อง คุยกันง่ายขึ้นนายลูกน้องคุยกันภาษาเดียวกัน ไม่ค่อยทะเลาะกันจะมีความยับยั้งชั่งใจ มีการให้อภัยมีความเมตตาเกิดขึ้น ในระหว่างแผนกกับแผนก นะ นี่คือสิ่งที่เห็นได้ในหลายๆองค์กรที่เขาใช้ การประพฤติปฏิบัติธรรมพุทธวจนะเข้าไป เขาบอกคุยกันง่าย มันเหมือนเป็นพวกพ้องเดียวกัน ความสามัคคีมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แล้วทีนี้นายจะสั่งอะไรมันจะทำก็ งานลื่นเลย นี่เป็นอย่างนี้ และคน อีกอย่างหนึ่ง คนจะมี คำพูดที่ลูกน้องเชื่อฟังเนี่ยพระเจ้าบอกต้องเป็นคนที่ให้ทาน อานิสงส์ของการให้ทาน ส่วนใหญ่เราจะได้ยินว่า จะมีโภคทรัพย์มากใช่ไหม อานิสงส์อันอื่นเนี่ยโยมเชื่อว่าโยมไม่ค่อยได้ยิน พระเจ้าบอกว่าจะเป็นคนผู้มีรูปงามผิวพรรณงาม นี่เป็นอานิสงส์การให้ทานอีกอย่าง และเป็นผู้ที่ ทาสกรรมกร บุตรภรรยาคนใช้ของเขาเนี่ย จะเป็นผู้เชื่อฟังถ้อยคำของเขา ลูกน้องจะเชื่อฟังคำสั่งเราถ้าเราเป็นคนให้ทาน อยู่เป็นประจำ นี่เป็นบารมีเป็นอานิสงส์ที่พระเจ้าบอกมันจะเกิดขึ้นกับคนคนนั้น ผู้ให้เนี่ยย่อมเป็นที่รักพระเจ้าบอก คนที่ให้ จะเป็นคนที่ หมู่ชนจะรัก นั้นในหนังสือเรื่องทานเนี่ยโยมจะมีพระสูตรดีๆหลาย หลายพระสูตรนะ โยมได้ไปอ่านไปศึกษา นะ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย ถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ไซ หากสัตว์เหล่านั้น ยังไม่ได้ให้ทานเสียก่อนก็จะไม่พึงบริโภค อันหนึ่ง มลทินคือความตระหนี่ จะไม่พึงครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น แม้คำข้าวคือก้อนข้าวของสัตว์เหล่านั้น จะพึงเหลืออยู่คำสุดท้ายก็ตาม ถ้าปฏิคาหกของพวกเขายังมีอยู่ปฏิคาหกแปลว่าผู้รับทานถ้าเขายังเห็นผู้รับทานยังมีอยู่ หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้แบ่งคำข้าวคำสุดท้ายแม้นั้นก็จะไม่พึงบริโภค ขนาดก้อนข้าวคำสุดท้ายเขาจะได้ทาน ถ้าเขาเห็นว่าผู้รับทานยังมีอยู่เขาจะแบ่งคำข้าวคำสุดท้ายนั้นให้กับผู้รับทาน พระสูตรนี้ซาบซึ้งดี ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะสัตว์ทั้งหลาย ไม่รู้ผลแห่งการจำแนกทาน เหมือนอย่างเรารู้ ฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นจึงไม่ได้ให้ทานก่อนบริโภค อันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่จึงยังครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆอีกอันหนึ่ง อีกพระสูตรหนึ่งบอกว่า บุคคลให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักขุ และผู้ที่ให้ที่พักพาอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรมชื่อว่าให้อมตะ ให้ความไม่ตายนั่นเอง เพราะผู้ที่ฟังคำของตถาคตจะจัดเป็นปุถุชนผู้ได้สดับขึ้นมา ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตนั้นเกิดดับจะหลุดพ้นออกจากสังสารวัฏนี้ไม่ได้ ส่วนผู้ได้สดับ จะมีโอกาสเห็นจิตเกิดดับ จะหลุดจากสังสารวัฏนี้ได้ นี้คือประโยชน์ของการได้สดับในคำของตถาคตมีผลมาก โยมจะเลื่อนชั้นจากปุถุชนที่ไม่ได้สดับขึ้นมาเป็นผู้ได้สดับทันที ส่วนทานแบบไหนเลิศที่สุด พุทธเจ้าบอกว่า ภิกขุทั้งหลายการอนุเคราะห์สองอย่างเหล่านี้มีอยู่คืออนุเคราะห์ด้วยอามิส อนุเคราะห์ด้วยธรรมการอนุเคราะห์ด้วยธรรมเป็นเลิศ ทานสองอย่างเหล่านี้มีอยู่คืออามิสทานและธรรมทาน ภิกขุทั้งหลาย บรรดาทานสองอย่างเหล่านี้ธรรมทานเป็นเลิศ ภิกขุทั้งหลายธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย นะ
เมื่อกี้ท่านพระอาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่า ความตระหนี่ กับความอิจฉาเนี่ยครับจะทำให้เกิดความแตกแยก ในหมู่คณะเป็นลักษณะยังไงครับ
เวลาเรา มีความตระหนี่เนี่ย สิ่งที่ตามมาคือการหวงกั้น ผู้เจ้าเล่าอาการจิตของมนุษย์ ละเอียดลงไปอีก เมื่อกี้ปฏิจจสุบาทเนี่ยเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาใช่ไหม จากตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานนี่เป็นหลักๆซอยย่อลงไปอีกจากตัณหาไปอุปทานผู้เจ้าบอกอาการจิตมนุษย์อีก9อาการ เพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหามีการได้ ปลงใจรัก กำหนัดด้วยความพอใจ สยบมัวเมา จับอกจับใจ แล้วจะเกิดตระหนี่ แล้วจะเกิดการหวงกั้น และจะมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น คือการด่าว่าการสาปแช่ง การทะเลาะวิวาทการใช้อาวุธมีคมไม่มีคม บาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้น พอโยมอยากได้ปุ๊บเนี่ย เพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหาโยมไปแสวงหาละ แสวงหาปุ๊บได้มาฉันได้มาละ กระเป๋าอย่างดี นะ มีการได้ปลงใจรักโยมก็ปลงใจรัก กำหนัดด้วยความพอใจเช็ดถูอย่างดีเลย นะ เอาออกงานทุกงานเลย นะ สยบโมเมา เพื่อนชมโอ้โหกระเป๋าเธอสวยเหมาะกับเธอมากเลยจับอกจับใจยิ่งรักมันมาก พอจับอกจับใจเกิดความตระหนี่ นะโอ้โหอย่าโดนน้ำนะอย่าโดนอะไรข่วนนะอย่านั่นโน่นนี่นะ เริ่มตระหนี่เริ่มหวงกั้นเริ่มหวงกระเป๋าแล้ว นะ และมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้นลองใครยืมเอาไปหูกระเป๋าขาดเป็นร้อยกิโล เอาละทะเลาะกันแล้ว เกิดการด่าว่าการสาปแช่งแล้ว นะ รถเหมือนกัน ข้าวของวัตถุข้าวของที่โยมรักเหมือนกันเลยเห็นนะ การทะเลาะเกิดขึ้นเพราะความตระหนี่จริงไหม นี่แหละอาการอย่างนี้ นะ ส่วนอิจฉานี่ก็เห็นชัดๆอยู่แล้ว อิจฉากันทีเดียวทะเลาะกันแน่นะ แต่ตระหนี่นี่มองยากนิดหนึ่ง ต้องรู้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทแห่งความตระหนี่ เหตุปัจจัยของการทะเลาะวิวาท นี่พระเจ้าอธิบายหมดเลย เห็นนะพอเข้าใจเนาะ นี่แหละ เหตุแห่งความเจริญขององค์กรอีกอย่างหนึ่งนะ วัสสกลพราหมณ์มาถามผู้เจ้าว่า พระเจ้าชาติศัตรูจะเข้าตีเมืองวัชชีเนี่ยจะแตกไหมผู้เจ้าไม่ตอบ หันไปถามพระอานนท์ว่าอานนท์ เจ้าวัชชียังมีวัชชีธรรม7ประการอยู่ไหม พระอานนท์บอกมี ถ้าเจ้าวัชชียังมีวัชชีธรรม7ประการอยู่ไม่มีใครทำลายเมืองวัชชีได้ ใครมีธรรม7ประการนี้ ความสามัคคีจะเกิดขึ้นอย่างสูงสุดในองค์กร เช่นอะไร ผู้เจ้าบอกว่า มันประชุมกันเนืองนิดประชุมกันให้มากพอ อยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่เขาหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น นะ อย่างที่สองเนี่ย เมื่อมีกิจ ที่เกิดขึ้นให้เริ่มทำพร้อมกัน ให้เลิกพร้อมกัน การเข้าประชุมก็ต้องเข้าพร้อมกันและเลิกพร้อมกัน โยมลองดูสิ เอาแค่ในสภาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ย ถ้าสภาของประเทศไหนเนี่ยเข้าพร้อมกันพรึบองค์ประชุมเต็มเลิกพร้อมกันพรึบ โยมเห็นความถึงความสามัคคีของเขาไหม ประเทศนี้น่ากลัวไหมเข้มแข็งนะ มันประเมินได้เลย นะเพราะมันไม่ใช่ง่ายไง การที่จะเข้าประชุมพร้อมกันเลิกพร้อมกันเนี่ยนะ เนี่ยใครทำได้นี่สุดยอด นะ การที่ ต้องเป็นผู้เชื่อฟังถ้อยคำของผู้ที่ อาวุโสกว่าเรา นะ มีพรรษายุการบวชนานเป็นบิดาสงฆ์เป็นผู้นำสงฆ์ เชื่อผู้นำนั่นเอง ถ้าผู้นำบอกซ้ายต้องซ้ายบอกขวาต้องขวา ผิดแก้ใหม่นะ ทหารจะไปรบบอกตีทางซ้ายไอ้นี่ไปทางขวาจบเลย เข้าตีไปก่อนตามเข้าไปก่อนผิดเดี๋ยวค่อยแก้ใหม่ ต้องเดินตามกันไปอย่างนี้นี่พระเจ้าบอกต้องเชื่อผู้นำ นะ ต้องเคารพผู้นำ แล้วมันจะปกครองง่ายไง ใช่ไหม ไม่รู้อำนาจความอยาก บอกอยากรู้อำนาจความอยากนะไม่ดี นั้นเวลาเรามีความต้องการหรืออยากอะไรขึ้นมาให้ควรพิจารณาก่อน ว่าความอยากนี้เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนหรือเปล่า นะ ถ้าเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนอกุศลเจริญกุศลเสื่อมอย่าไปทำผู้เจ้าบอก กุศลอกุศลวัดจากอะไร วัดจากศีลห้าสี่ข้อแรก ทำตามความอยากไปแล้วการฆ่าเกิดขึ้นไหม การขโมยเกิดขึ้นไหมการประพฤติผิดในกามเกิดขึ้นไหม การพูดโกหกเกิดขึ้นไหม สี่ข้อ นี่เป็นตัววัดอยู่ในกาลามสูตรท้ายๆของพระสูตรจะบอกตรงนี้เอาไว้ นะ อันเนี้ยธรรมเหล่านี้ มีใจจดจ่อเสนาสนะป่า นี่ก็อันหนึ่ง คืออยากจะหาที่วิเวกหลีกเล้นอยู่เป็นประจำ นะ อยู่เป็นระยะระยะ หรือตั้งความเห็นไว้ว่า พระอรหันต์ที่ยังไม่มาสู่แว่นแคว้นของเราขอให้มา ที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุข นะ ตั้งปณิธานอย่างนี้ นะ เคารพสักการะเจดีย์ที่เคยบูชา ไม่ปล่อยปละละเลย นะ เจดีย์เนี่ยผู้เจ้าให้ทำแก่ใครบ้าง ผู้เจ้าให้ทำแก่บุคคลสี่จำพวก สร้างเจดีย์หรือสร้างสถูปให้ได้คือ 1. สร้างให้แก่อรหันตสัมมาสัมพุทธะ 2. สร้างให้กับพระปัจเจกผู้เจ้า 3. ตถาคตสาวโก 4. พระเจ้าจักรพรรดิ ตถาคตสาวโกมีอะไร ภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกา ภิกขุภิกขุณี ผ่านละ โยมอยากจะสร้างสถูปให้เขาสร้างได้ อุบาสกอุบาสิกาโยมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วคนทั่วๆไปอย่างเนี้ยเราสร้างเจดีย์ให้เขาหรือ คำว่าอุบาสกอุบาสิกามีด้วยคุณสมบัติอะไร ต้องมีศีลห้า หรือมีอุโบสถ8ประการที่เราเรียกศีล8ดังนั้นถ้าคนคนนั้นมีตรงนี้ โยมสร้างเจดีย์ให้สร้างสถูปให้ไม่ผิด นะเขาเป็นบุคคลผู้สมควรกระทำให้ เป็นอย่างนี้ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ นะพุทธเจ้าเรียกอปริหานิยธรรมธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อม องค์กรนั้นจะมีแต่ความเจริญอย่างเดียวไม่เสื่อม